สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สาริกาทอล์คข่าวประจำวันขยะตอมรวย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระผมผู้ประกาศข่าวนกสาริกาลิ้นรัวรายงานตัวจากห้องส่งยานแม่ วันนี้มีข่าวด่วนข่าวร้อนที่จะทำให้กระเป๋าตังค์ของคุณสั่นสะเทือน ไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
ข่าวด่วนข่าวด่วนฟังให้ดีฟังให้ไววันนี้พระอาทิตย์บอกกระเป๋าย้ายบ้านใหม่ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่เออย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมขออภัยผิดคิวนี่คือสัญญาณของยุคใหม่ยุคแห่งนวัตกรรมล้ำโลกใครที่ยังขายของแบบเดิมเดิมระวังจะกินแกลบแทนข้าวยุคนี้ต้องขายไอเดียขายความแปลกขายความบ้าแต่คุณไม่บ้าเท่ากับขุนเชยราศีกุมเขาบอกว่าเป็นราศีของมนุษย์ต่างดาวดังนั้นใครทำตัวแปลกๆช่วงนี้จะรวยละเถอะ
ฮัลโหลนี่ตาเองอยู่ภาคสนาม ตอนนี้ตาอยู่ที่ตลาดสดดาวอังคาร
บรรยากาศคึกคักมากมีมนุษย์ป้าเอ้ยมนุษย์ต่างดาวมาจ่ายตลาดเพียบเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันดีเจโลก World ดี เจ Day ถามยังเป็นวันตระหนักรู้เรื่องเพนกวินพินเป็น Awareness Day อีกด้วยตาเห็นเพนกวินใส่หูฟังดีเจเดินกันให้วอนเลยเนี่ยนี่ตาตาฝาดหรือตาลืมกินยากันแน่เนี่ยยาย
โอเคครับคุณตาขอบคุณสำหรับการรายงานที่ดูเหมือนจะโม้เก่าแต่ท่านผู้ชมครับมันคือเรื่องจริง วันนี้วันดีจะโลกใครชอบเปิดเพลงฟังเคนิกเปิดเพลงนิ้วมากกว่าใครกระตุ้นสมองส่วนวันหนึ่งกวินร้องบอกให้รันว่าทันมันทั้งยันไม่ยินตากลมหนาวได้เป็นเดือนเดือนเพื่อรอความสำเร็จความรวยก็เหมือนกันต้องอึดถึกทนแดกเทินกวินแต่ไม่ต้องไปเยือนแช่แข็งไงตู้เย็นเนื้อเดี๋ยวปอดบวมตายซะก่อนนะ
พักโฆษณาสักครู่นะจ๊ะ ช่วงนี้ใครปวดนิ้วนิ้วล็อกจากการถ่ายมือถือยายขอเสนอเครื่องนวดนิ้วโป้งพลังควอนต่ำนวดปุ๊บนิ้วหายล็อกถ่ายต่อได้ยันเช้า สั่งซื้อวันนี้ถามฟรียาดมตรายายแก่แช่แวบหนึ่ง ดมแล้วตาสว่างเห็นช่องทางทำกินทันทีสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดห้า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 โทรไม่ติดแสดงว่าบุญไม่ถึง
กลับมาช่วงสาริกาชี้ช่องโอยอาชีไปมารังแสงทางคงในยุคราศีกลุ่มนั่นคือเทนเนบาบีหานิ้วโป้งกัน personal trainer เชื่อไหมว่าคนยูคีใช้นิ้วโป้งมากกว่าขาใครเปิดทอดสอนตัวนี้หานิ้วรับบังลูกค้าตึมฮือจะขายประกันภัยนิ้วโป้งก็เขาทานิ้วหักนิ้วขัดใจไม่อันถ้าคุณใจเบียร์ไว้เห็นไหมว่าเพิ่นนอยอยู่ในอันไทยไปจากคุณใจวอยไอเดีย
ท่านดิพยาทนอาการและจงชะตากันมาวันนี้ก็ว่ากันใส่ก็แล้วความฝนตกไม่เคยเชื่อมาคงยงฟาดผมจะผมพอคุยตำมัดคุ้งซูนถอยพิษเด็กดงฟาดเดือดองที่ตะไปเจรจาคงที่ทุยอันยาแต่งการพิจารณาบอกและทุ่งพาโลกตายัตตะปอตักดาปิวโรโปอุจลาบอตาอีสีมุคนยังในครั้งสีฉันโพลักสีกันไฟคู่กันอีเชื่อแกเล็กทิ้งไปเลยรับรอง
มกราเนวสังรกคาสังลิกาข้อวันนี้ อย่าเนินให้น้องมอกหม่อมไปเราต้องงดให้ไปโปงยาจิตกายราศีชีวิตก็ต้องย้ายขี้ไปสู้อยู่กี่ที่เก่าเลิกปอเลิกขอชวบฉันปลาแล้วละเมอคำ คมสติกาลีนรัวลักขีนานตายายโคลาไปก่อนเพราะต้องไม่มาโลกกุ้งการขามเฮาสวัสดีครับ สวัสดีครับและสิ่งเก็บเบ็ดตัวลวดอีก
ยาย ที่แค่คู่คุณสังเวชด่วน
ปฏิกันทวงมาสังคุลวะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สาริกาทอล์คข่าวประจำวันขยะตอมรวย ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กระผมผู้ประกาศข่าวนกสาริกาลิ้นรัวรายงานตัวจากห้องทรงยานแม่ วันนี้มีข่าวด่วนข่าวร้อนที่จะทำให้กระเป๋าตังค์ของคุณสั่นสะเทือน ไปติดตามรายละเอียดกันเลยครับ
ข่าวด่วนข่าวด่วนฟังให้ดีฟังให้ไววันนี้พระอาทิตย์เก็บกระเป๋าย้ายบ้านใหม่ย้ายจากราศีกุมเข้าสู่เอ้ยย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมขออภัยผิดคิวนี่คือสัญญาณของยุคใหม่ยุคแห่งนวัตกรรมล้ำโลกใครที่ยังขายของแบบเดิมๆระวังจะกินแกลบแทนข่าวยุคนี้ต้องขายไอเดียขายความแปลงขายความบ้าถ้าคุณไม่บ้ากับคุณเชยราศีกุมเขาบอกว่าเป็นราศีของมนุษย์ต่างดาวดังนั้นใครทำตัวแปลกๆช่วงนี้จะรวยและแทะ
ฮัลโหล นี่ตาเองอยู่ภาคสนาม
ตอนนี้ตาอยู่ที่ตลาดสดดาวอังคาร บรรยากาศคึกคักมากมีมนุษย์ป้าย เอ้ยมนุษย์ต่างดาวมาจ่ายตลาดเพียบ เขาบอกวันนี้เป็นวันดีจะโลก World ดี เจ Day ถามยังเป็นวันตระหนักรู้เรื่องเพนกวิน Penguin Awareness Day อีกด้วย ตาเห็นเพนกวินใส่หูฟังดีเจเดินกันให้วอนเลยเนี่ย นี่ตาตาฝาดหรือตาลืมกินยากันแน่เนี่ยยา
โอเคครับคุณตาขอบคุณสำหรับการรายงานที่ดูมันจะโมกาวแต่ท่านผู้ชมครับมันคือเรื่องจริงวันนี้วันนี้เจโลใครชอบเปิดเพลงฟังเกินให้เปิดเพลงเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระตุ้นสมองส่วนมันแต่จริงก็บอกให้เราพูดเติมมันเกินที่ยืนตากลมหนาวได้เป็นเดือนเดือนเพื่อขอกลับสำเร็จครับใครทำเมืองต้องปิดจะคอนแบบเม่งกันแต่กูยืนเช็คแข็งเองตู้เย็นเดี๋ยวปอดผมตายซะก่อน
ให้พับคูจนาสักครู่นะจ๊ะ ช่วงนี้ใครปวดนิ้วนิ้วหลอกจากการท้ายมือถือ
ยายขอเสนอเครื่องนวดนิ้วโป้งพลังควอนต่ำนวดวุดนิ้วหายล็อกถ่ายตอนได้ยันเช้าสั่งซื้อวันนี้ทำฟรียาจนตายใหญ่แก่ช่วงหนักถึงมีแหลมดาวกับการหักโนทันทีสนใจโทรมาที่เบอร์ศูนย์แปดห้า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 โทรไม่ติดสักดังว่าบุญไม่ถึง กลับมาช่วงสาริกาชี้ช่องโอยอาชีพไปมาแข่งแสงทางโค้งในยุคคลาสสิกกุมนั้นคือเทรนเนอร์บริหารนิ้วโป้งตำ personal trainer เชื่อไหมว่าคนอย่างคุณนี้ใช้นิ้วโป้งมากล้าใครเปิดคอร์สสอนบริหารนิ้วรับรองลูกค้าตื่นมือจะขายปลากันไปนิ้วโป้งก็เข้าท่า อยู่หักเนียแค่ใจไม่ทัดกันใจดีไว้เห็นไหมว่าเงินย้อยยังไปหาตาต้อยโดดทุนตามังกูได้เมียไว้กูไปยาตัวจ่าบันโชคจับมาได้มาบันหลีกูไปจับใส่ไประหัดนี่กับผมลูกไข่สมบัติโปกตักแต่กูมีกรรมเลยยังกับตันชุมไปไปดับไปโปงจะไปตะตาอุลเกิดเมียฟันนายพี่ผ่านที่จะปกป้องมาตะปองฟ้าเงินอยู่ตอนหลังลานอยู่เราปาปูกันลาบักตาอีซีมุ่งผลกับเด็กคำสีโทมูลาสีตาบังใส่คู่ปานเกลิซ่าตายเลียพินไฟเลยรับโลบาน
บุญยละไล่ส่งคอนช่วยการหอมปันนี้นั่นเล่มพี่น้องนอนคำไว้ประปุงก็เทไว้โก
ตาจิตใจราศีชีติจะบูยายดีไม่สู้จอกขี้ดีฟอเล็กคนแล้วปวดท้องจากกามาเล็งมุงทำห้องสลิกาเล่งร้อนตียานตายกายขอลาไม่หมดวบนิ้วหมอยไม่ก็ยางควาวป่า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ในสิ่งเก่งดินนวล
จ้า แค่กี้ใครพูมาสันเทียนโน
Soul Sand Maker ผู้เปลี่ยนเม็ดทราย ให้เป็นแสงปัญญาญาณ